อ่ะอย่างแรกนะครับ อยากให้เพื่อนๆเข้าไปเช็คไฟล์เสียงที่เราจะใช้ก่อนนะครับ เข้าไปที่ไฟล์เลย
ไฟล์รักทางลาว สามจุดสามเมกะไบต์เมื่อวานสิบห้า
นะครับ
สิบสามเสียง
ไม่ว่าเสียงเพื่อนๆจะเอามาจากไหนก็ช่างนะครับ อยากให้เพื่อนๆตั้งชื่อไว้นะครับสำหรับชื่อไฟล์เสียงที่เราจะใช้นะครับ อย่างผมนี่ก็อย่างที่เห็นเลยผมตั้งไว้แล้วเนาะมันก็จะมีขลุ่ยโหวดแคนหนึ่งแคนสองเอ่ยนะครับ แต่ละอย่างมันก็จะทำหน้าที่คนละเสียงอยู่แล้วใช่ไหมตามชื่อที่เราตั้งมานะครับผมอ่ะโอเค เราสบายใจแล้วว่าตอนนี้เรามีเสียงที่เราจะใช้แล้วโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปที่หน้า GarageBand เลยแล้วกันนะครับเราเข้ามาใน GarageBand แล้วนะครับเราก็กดเพิ่มบวกโปรเจกต์ไปเลย
รายการปุ่มเพิ่มปุ่มเพิ่มกำลังแสดงอยู่ในตอนนี้เครื่องดนตรีหนึ่งจากสิบเอ็ดคีย์บอร์ด
อ่ะแล้วเรามาเลือกโหมดนี้เป็นโหมดแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดนะครับเป็นแป้นอ่าคีย์บอร์ดหน้านี้เลยเป็นแป้นคีย์บอร์ดอย่างนี้เลยนะครับแล้วเราไปเลือกตัวนี้
พีอาโนสิ่งของเครื่อง sampler ปุ่ม
อ่ะเครื่อง sampler นะครับ
เสียงเพิ่มเติมเสียงเครื่อง sampler ปุ่ม
อ่ะแล้วเราเลือกไปเลยตัวนี้เลยนะอ่ะสังเกต cursor สีดำๆที่ผมเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอะไรประมาณนี้นะที่มันวิ่งไปวิ่งมานะครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจเนาะ
สิ่งของเครื่อง sampler ปุ่ม
อ่ะเราคลิกไปเลย
เครื่อง sampler เตือนเชื่อมต่ออุปกรณ์เสียงแล้ว
อ่ะในกรณีนี้นะฮะแล้วผมเสียบ sound card ไว้ด้วยนะครับมันก็จะถามเราว่าต้องการเปิดตัวรับสัญญาณเสียงไหมเราก็ไม่นะครับในกรณีนี้ผมจะมาบอกอ่าวิธีการนำเสียงจากข้างนอกมาใช้ในเพลงของเราเนาะ
คุณได้เสียบสายกีตาร์ไฟฟ้าเปิดการตรวจรับสัญญาณเสียงยกเลิกปุ่ม
อ่ะกดยกเลิกไปเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนใช้เสียงอัดแล้วก็ใช้เสียงอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับนำเสียงเครื่องดนตรีอีสานมาใช้เนาะโอเค
เพลงของฉันปุ่ม เพลงของฉันหน้าต่างเลือกปุ่ม
อ่ะอย่างแรกเลยนะครับผมให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ
บักปุ่มปรับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์บักปุ่ม
ตอนนี้ ตอนนี้ GarageBand มันให้เสียงเรามาละหนึ่งเสียงนะครับมันก็คือเสียงเสียงเริ่มต้นของหน้านี้เลยเวลาเราเข้ามานะครับมันจะเป็นเสียง bark เสียง bark ก็คือเสียงหมาเห่าเนาะเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับนะครับถ้ากดถ้ากดและยกปุ๊บมันจะสั้นแต่ถ้าเรากดค้างไว้เห็นไหมมันก็จะเล่นไปจนสุดเสียงมันเนาะนี่เห็นไหมครับโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้คือไม่ใช่เสียงหลักที่ผมจะมาบอกนะอ่าเสียงที่เราจะใช้วันนี้นะ
ไม้บรรทัดบักปุ่ม
อย่างแรกเลยเราเข้าไปที่ตรงเนี้ย bark เป็นชื่อเสียงของ bark ตัวเนี้ยเราคลิกเข้าไปเลยนะครับ
บัก
ปั๊บ
เสร็จสิ้นปุ่ม
โอเคแล้วเราไปที่ตรงนี้
คีย์บอร์ดโค้ชปุ่ม
อ่า
เลือกคลังเลือกอยู่เพลงแก้ไขปุ่มบันทึกไปยังคลังคลังตัวอย่างนำเข้าปุ่ม
นำเข้าตัวนี้เนาะสังเกต cursor ดำๆผมไว้นะอ่าที่ผมเลื่อนไปเลื่อนมาดูนะสังเกตนะ
คลังตัวอย่างนำเข้าคลังตัวอย่างนำเข้าปุ่ม
อ่าอันนี้นะนี่แล้วเข้าไปที่นำเข้าปุ๊บ
นำเข้าเลือกอยู่ Apple Move ปุ่มหนึ่งจากสอง
อ่าโอเค Apple Loop เราไม่เอานะครับเราจะเข้าไปที่ไฟล์นะครับเหมือนกับอ่าช่วงแรกที่ผมบอกเลยว่าไปเช็คเสียงในไฟล์เนาะ
ไฟล์ปุ่มสองจากสอง
เราเราเข้าไปที่ไฟล์
Apple เลือกอยู่ไฟล์ปุ่มสองจากสอง
อ่าแต่นี้คือผมเนี่ยเอาเสียงโหลดมาไว้คร่าวๆแล้วเพื่อความเร็วเนาะ
Word Buff
แต่ในกรณีที่เพื่อนๆยังไม่ได้เอามาใช่ไหมครับอ่ะเราไปที่ตรงนี้
ดาวน์โหลดปุ่มเลือกหารายการจากไฟล์ปุ่ม
ตัวนี้เลยเลือกหาจากแอปไฟล์นะครับคลิกเข้าไปเลย
ซอสามจุดสองเมกะไบต์ Google Drive วันนี้สิบห้า
นี่
ศูนย์ห้าจุลภาคเสียง
แล้วมันก็จะมีไฟล์เสียงที่เราเก็บไว้ในเครื่องของเรานะครับ เก็บไว้ในไฟล์ของเราเยอะแยะเลย
แคนสอง สามจุดสองเมกะไบต์ใน
นะครับ
iPad ของฉันวันนี้สิบห้า สิบเสียงซอสามแชร์สองแบบที่หนึ่งสามร้อยหกสิบเอ็ดกิโลไบต์ใน
อ่า แล้วก็เลือกเอาว่าเราจะใช้อะไร
iPad แคนสอง สามจุดสองเมกะไบต์ซอสามจุดสองคุยสามจุดสองเมกะไบต์
นะครับ
Google Drive วันนี้สิบห้า
นี่อันนี้เสียงขลุ่ย
ศูนย์สี่บทสามจุดสองเมกะไบต์แคนหนึ่ง สามจุดสองเมกะไบต์คุยสามจุดสองเมกะไบต์รัฐลาวสามจุดสามเมกะไบต์ใน
อ่า
iPad ของฉันเมื่อวานสิบห้า สิบสามเสียง
เห็นไหมครับ
รัฐบทวัฟ
อ่ะ ผมเลือกระฆังลาวมาปุ๊บ มันก็จะมาอยู่หน้านี้นะ พอมันมาอยู่หน้านี้ปุ๊บ เราก็จะเลือกใช้เลยว่าเราจะใช้เสียงไหน
แชร์สองแบบที่หนึ่ง เอ็ม ซี
อ่า
ดาวน์โหลดปุ่มซอวัฟ
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวลองเอาเป็นเสียง
ดาวน์โหลดปุ่มรัฐลาววัฟ
อ่า เสียงอะไรดีครับอืม
ดาวน์โหลดปุ่มบทวัฟ ดาวน์โหลดปุ่มเลือกหารายการจากไฟล์คุณสามารถนำเข้าไฟล์เสียงแถบเครื่องมือ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้ารายการ เจ็ดสิบเอ็ดคุณสามารถเลือกหารายการจากดาวน์โหลดปุ่มบทวัฟ
อ่ะเอาเป็นโบทก่อนแล้วกัน อ่ะ
ดาวน์โหลดปุ่ม
เดี๋ยวลองเล่นโบทก่อน อ่ะ ดาวน์โหลดฮะ พอ
บทวัฟ
พอเราเลื่อนมาที่โหวตปุ๊บ เห็นทางขวาของเสียงไหมมันจะเหมือนจะเป็นปุ่มลูกศรดาวน์โหลดหรือเปล่าเขาไม่แน่ใจนะครับ
ดาวน์โหลดปุ่ม
เราเราคลิกเข้าไปเลย ปั๊บ
เสร็จสิ้นปุ่ม
อ่า อ่ะ ท
รีเซ็ตแท็บหัวเล่น
ทีเนี้ย มันก็จะอยู่หน้านี้ละ แล้วก็กดปิดหน้าต่างตรงนั้นไป แล้วเราแล้วเราจะอยู่หน้านี้แล้วนะครับ แต่ในกรณีเนี้ยเสียงเนี้ยคือผมทำให้ลูกค้านะ นะครับผม เอ่อ ผมจะอัดไว้ที่ จังหวะที่หนึ่งห้องที่สองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดู ผมจะกดตัวโดนะ อ่ะ ในกรณีนี้ที่ผมกดปุ๊บมันมาปั๊บอะไรเพราะอะไรรู้ไหมอ่ะ ผมมาเลื่อนด้ามจับตรงนี้ละ
หน้าต่างเลือกปุ่มตัวควบคุมแทร็กปุ่ม
อ่ะเดี๋ยว จะบอก
ขอบ ขอบตัดต่อด้านซ้าย สามจุดห้าหกห้า
นี่
วินาทีสักเล่นบนปุ่มขอบตัดต่อด้านซ้าย สามจุดห้าหกห้า วินาทีสามารถปรับได้
นี่นะครับ
สามจุดสอง สองจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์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 วินาทีศูนย์จุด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 ศูนย์วินาที
คือถ้าถ้าเรายังไม่เคยปรับแต่งไว้อะ มันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ วินาทีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู เดี๋ยวลองกดให้ดู เห็นไหม อันนี้กดแล้วนะ มันจะช้าเห็นไหม กว่าจะถึง อ่ะ เห็นไหม ก็คือมันก็เหมือนกับเพลงอ่ะ สมมติว่าเหมือนเหมือนเราอัดเพลงไว้ห้องที่สอง พอเรากดเล่นปุ๊บ มันก็จะเล่นห้องที่หนึ่ง ห้องที่หนึ่งผมเราไม่ได้อัดใช่ไหม เราไปกดเล่นห้องที่สอง มันก็จะเลื่อนไปจนถึงห้องที่สองถึงจะมีเสียงขึ้นมา อ่ะ วิธีก็คือเราเลื่อนจากด้านซ้ายเนี่ย ไป
เล่นบนขอบตัดต่อด้านซ้าย
ไปหาด้านขวา
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ วินาทีสามารถปรับได้ขอบตัดต่อด้านขวา
นะครับ
สิบสองจุดสองเจ็ดสองวินาทีสามารถปรับได้
อย่าเลื่อนขวามาซ้ายนะ เสียงมันจะหายนะครับผม หางเสียงมันจะหาย
ขอบตัดต่อด้านซ้ายศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
แล้วเราเริ่มจากขวาเข้าไป
วินาทีสามารถปรับได้
อ่ะ ไปปุ๊บ
ศูนย์จุดห้าแปดสี่ วินาที
เลื่อนไปก็เอานิ้วเลื่อนไปแล้วก็กดไป
หนึ่งจุดหนึ่งสี่ศูนย์วินาที หนึ่งจุดหกหกห้า วินาที สองจุดหนึ่งหกสอง วินาที สองจุดเจ็ด วินาที สามจุดหนึ่งสอง สามจุดห้าหกห้า วินาที สามจุดหนึ่งห้าหก วินาที
อ่ะ อ่ะ เห็นไหม อันนี้ก็ยังช้าอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้คร่าวๆแล้วกัน
สามจุดห้าเก้าสี่วินาที
ปึ๊บ อ่า กดปุ๊บมันต้องขึ้นเลยนะครับ อย่างนี้ สมมติ อ่า อาจจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เลื่อนไปแล้วก็แตะไปนะครับ อันนี้ผมต่อ มิดี้ คีย์บอร์ดนะครับผม มันก็จะสะดวกขึ้นเล่นง่ายขึ้นเนาะ ผมอาจจะไม่ได้เล่นเป็นเพลงให้ฟังนะ อ่า แต่ผมมา มาเร็วไปเร็ว เพราะว่าผมใช้โปรแกรมผู้พิการไง มันจะ มันจะนาน คลิปมันจะนานมากนะครับ อ่าโด อ่าโอเคในกรณีนี้ในกรณีที่อยากเปลี่ยนเสียงนะครับใช้เสียงอื่นเนาะเราก็มาที่ตรงนี้เลย ทุกคนอาจจะเห็น
คีย์บอร์ดโค้ชปุ่มอาร์ตัวเล็กหมดขั้นผู้แปดศูนย์เสียงเข้าพลักปุ่มขอบขอบเล่นวนปุ่มย้อนกลับรายละเอียดแปลงกลับปุ่มปรับศูนย์เปอร์เซ็นต์ระดับเสียงสูงต่ำปกติวดปุ่ม
อ่าเสียงโหวตเห็นไหม
ไม้บรรทัดวดปุ่ม
เนี่ยโหวตเห็นไหมเราแตะเข้าไปที่เดิมเลย แตะไปปุ๊บ
เสร็จสิ้นปุ่มคีย์บอร์ดโค้ชปุ่มอาร์เคเตอร์ปุ่มเสร็จสิ้นปุ่มคลังเลือกแก้ไขบันทึกไปยังคลังคลังตัวอย่างนำเข้าปุ่ม
นำเข้าเหมือนเดิมนะครับ
เลือกอยู่ไฟล์ปุ่มซอฟต์
เอาเป็นอะไรดีเสียงซอดีไหม
ดาวน์โหลดซอฟต์
อ่าเสียง
ดาวน์โหลดปุ่ม
ก็กดดาวน์โหลดเข้าไปเลยปั๊บ
ดาวน์โหลด
แล้วแล้วเราก็ปิดหน้าต่างนี้ไปเลย
เสร็จสิ้นปุ่ม รีเซ็ตรีเซ็ตรีเซ็ตแท็บหัวเล่น
นะครับอ่ะเดี๋ยวลองฟังดูเนาะ อ่ะเห็นไหม นี่กดแล้วนะ เห็นไหมครับ มันช้าเห็นไหมครับมันช้า อ่า เห็นไหมครับ แล้วก็ต้องมาเลื่อนตรงนี้เข้าไปหามัน นะครับ เหมือนเหมือนตัดคลิปเสียงนั่นแหละ
รายละเอียดย้อนกลับปุ่มเล่นขอบตัดต่อด้านขวา สิบสองจุดสอง ขอบตัดต่อด้านซ้าย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
นะ
วินาที สามารถศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
สองจุดเจ็ด วินาที สามจุดหนึ่งสองหก วินาที
ก็ยังช้าไปเข้าไปอีก
สามจุดห้าหกห้าวินาที
นะครับอ่ะแล้วก็กด คือมิดี้คีย์บอร์ดตัวนี้กดเบามันก็จะดังเบาเนาะกดดังก็จะดังดังเอ้ย พูดอะไรของกูเนี่ย อ่า เห็นไหม อ่านะครับอันนี้สำหรับคนที่แบบว่าเริ่มทำเพลงนะครับผมแล้วก็อาจจะยังไม่ได้แบบซื้อคีย์บอร์ดแพงๆมานะครับที่มันอ่าแซมเสียง มาในตัว นะครับส่วนผมก็เริ่มใช้แบบนี้เหมือนกันเนาะก่อนที่จะไปจับขยับขยายอะไรที่มันใหญ่ขึ้นเนาะอันนี้ก็สำหรับแบบมือใหม่เลยหัดทำนะครับลองผิดลองถูกนะครับ ในคลิปนี้ผมก็อาจจะไม่ได้มาสอนอะไรมากมายนะครับแต่ก็อยากให้เพื่อนๆเอาไปลอง ปรับใช้ดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ